บ สวัสดีครับ อยากดู
เอายังอ่ะ
สวัสดีครับพี่พี่สื่อทุกคนสวัสดีครับ หน้าเป็นเงาอะฮะ เราหูอมฮะไม่นะ หรือว่าเราอย่างนี้อยู่ได้
อ๋อมันตกเหรอ
หรือว่าอย่าง
ค่ะวันนี้
วันนี้ค่ะ
พูดถึงงานวันนี้ค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันดีครับผม ของเราทั้งสองคนเพราะว่าเป็นการ ครับไม่เป็นรอยสองครั้งที่เรา ทำ photobook มาครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่2ครับผมซึ่งครั้งนี้ก็ตามคอนเซ็ปต์
อุ้ย
Be Closer นะครับผมใกล้ชิดยิ่งกว่าเดิม
ครับ
ซึ่งดูทาง X มาก็เห็นรูปที่แบบเราแบบว่ายังไม่ได้เห็นมาก่อนซึ่ง เหมือนหิวข้าวอ่ะหนู
อืม
เหมือนจะกินแก้มหนูอะไรเงี้ย
เฮียเห็นคนเดียวผมยังหนูยังไม่เห็นเลยแฟนๆเอามาลงครับ
ตามคอนเซ็ปต์ ใช่เพราะว่าครั้งนี้ก็จะเป็นที่แฟนๆได้แบบ photobook แล้วก็เห็นรูปต่างๆในเล่มครับ
ข่าวว่ามีความพิเศษมากๆเลยครั้งนี้เพราะว่าเราแบบทำแอปทุกอย่าง
อืม
ใช่ลงทุนกันเองแล้วก็คิดคอนเซปต์แล้วก็สลับกันถ่ายด้วยครับผม
ใช่
เป็นอะไรยังไงบ้าง
คอนเซปต์ก็นี่เลยครับ ZeeNuNew Be Closer ครับอย่าง แรกเมื่อปีที่แล้ว จริงๆก็มีความใกล้ชิดแล้วแหละครับแต่ว่าคอนเซปต์ปีเนี้ย มันจะยิ่งใกล้กว่าเดิมครับเพราะรู้สึกว่าแบบหนูกับเฮียก็รู้จักกันมานานพอสมควรแล้วนะนี่ก็ใกล้จะ
3 ปีบวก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 
3 ปีตอนนี้3กว่าแล้วใช่ไหมครับอ๋อ
แต่อายุเรายังเท่าเดิมยังเด็กเหมือนเดิม
นานแล้ว <laughs> ตอนนี้ก็นานแล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบนานๆทีให้แฟนๆได้แบบว่าเห็น moment ที่มันใกล้ชิดใกล้ชิดกันเยอะๆก็น่าจะน่ารักดีครับเพราะปกติอย่างถ้าเกิดว่านอกซีรีส์จะไม่ค่อยได้แบบใกล้ชิดให้แฟนๆใกล้ชิดกับเฮียให้แฟนๆเห็นขนาดนี้แต่พอเป็นรูปนิ่ง มันใกล้มากเลยครับจะดูตรงนี้เลยเหรอครับ
หนูเขายังไม่ได้ถามอะไรเขาถามเฉยว่า closer ประมาณไหน
อ๋อ
Closer แค่ไหน closer แค่ไหน
จะแสดงให้ดูหรือว่าจะพูดให้ดูให้ฟังนะ
โอ้ยจริงๆตอน
ครับ
มันไม่เห็นภาพอะค่ะ
มันไม่เห็นภาพหรอกครับ
จริงๆ ไปดูในเล่มครับผมจริงๆแบบว่าตอนที่เราถ่ายอยู่ก็แบบว่าโหแบบว่าใกล้มากแล้วมันมีความแบบ
เขินไหม
เขินเขารู้สึกว่าน่าจะ
เหมือน
มันใกล้แบบว่าหลายอารมณ์มากครับผม
มันเหมือนถ่ายซีรีส์เลยอะครับ
ไม่ใช่ดูว่าถ่ายพรีเวดดิ้งนะ
อ่ะถ้า ก็หลายคนก็พูด หลายคนก็พูดว่างั้นครับผม
หมายถึงหลายคนพูดว่าอะไรนะคะหลายคนพูดว่าเหมือน
แฟนๆจะเขียนว่า มันดูเหมือนจุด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 เอ๊ะเราก็คิดในใจเหมือนอะไรวะหนูก็เหมือนเฮียกับหนูไง
เหมือนงาน <laughs>
และที่สำคัญก็คือทำลายสถิติของปีที่แล้วด้วยก็คือปีนี้50
โอ้
โอ้ก็แบบตกใจเหมือนกันครับตกใจมากเลยแต่ว่าอันนี้ก็ดีใจมากๆด้วยครับจริงๆตอนแรก
ใจ
ก็ถ้าถามว่าคาดหวังไหมมันก็แอบคาดหวังนิดนึงว่าแฟนๆจะแบบอุดหนุนมากน้อยแค่ไหนครับก็อยากให้แฟนๆซื้อไปเก็บกันไว้เยอะๆอยู่แล้วครับแต่ก็จริงๆสำหรับใครที่ไม่ได้ซื้อไว้ก็ไม่ได้ว่าอะไรเลยครับไม่โกรธด้วยเพราะแค่แบบ จริงๆที่แฟนๆสนับสนุนแล้วก็ support เราอยู่ทุกวันนี้ก็อยากจะขอบคุณแฟนๆมากๆเลยครับแล้วก็ยอดขายที่ก็เยอะมากๆในปีนี้ด้วยครับขอบคุณ
อืม
มีกี่พันหน้าคะมีกี่พันหน้า
ทุกคนเลยครับ
โอ้ยถึงพันหน้าเลย <laughs> มีหลายหน้าครับเพราะว่าแพ็กเกจของเราดีมากเราตั้งใจทำมากเพราะว่าเราอยากให้ดูมีอะไรมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นของที่เรากิฟไว้ข้างในหรือว่าหน้าปกหรือว่าคุณภาพกระดาษ รูปต่างๆหรือว่าคอนเซ็ปต์ในการเรียงรูปจาก
ใช่ครับ
เลือกเองทุกอย่าง
ใช่จากแบบว่าทางทีมว่าจะวางรูปยังไงให้มันมีความหมายอะไรเงี้ยครับผมก็อยากให้ทุกคนชื่นชอบเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นอีกเล่มหนึ่งในชีวิตของเราทั้งสองคนที่ได้ให้ทุกคนเก็บไว้เป็นความทรงจำอะไรเงี้ยเรารู้สึกดีใจที่ทุกคนแบบว่า
ช่วยกัน
support ไม่ว่าจะเป็นแฟนอินเตอร์หรือว่าแฟนชาวไทยนะครับผมโซนนานุชาวไทยทุกคนที่ support ก็ อยากให้มีเก็บไว้แต่ไม่มีก็ไม่เป็นไรเรารู้สึกว่า ทุกคนแค่ support เราไม่ว่าจะผลงานของเราไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์แชร์หรือต่างๆเนี่ยมันก็ดีแล้วครับผมแล้วแต่คุณธรรมทุกคนเลยซึ่ง จริงๆเดี๋ยวแอบยืมของเพื่อนคนที่อุดหนุนไปดูก็ได้ครับผมไม่ก็ไปขโมยของเพื่อนก็ได้
ขโมยเลยเหรอเฮีย
ขโมยเลยฮะ
เอาแสดงว่าเราไม่ได้เก็บเอาไว้ให้ของตัวเองหรอ
มีเล่มที่แล้วก็มีเล่มนี้ก็มี
เก็บครับเรื่องที่แล้วยังอยู่ที่บ้านอยู่เลยครับ
เราใช้แบบเวลากระบวนการเยอะนานไหมคะสำหรับกว่าที่จะออกมาเป็นบท
จริงๆมันก็ใช้
อืม
พอสมควรนะครับก็ไม่ได้เยอะมากก็ไม่น้อยไปครับผมเรารู้สึกว่าเราก็ต้องปรึกษาว่าหนูอยากทำแบบคอนเซปต์แบบไหนเสื้อผ้าสไตล์ไหนจริงๆเราก็มีปรึกษาทางค่ายด้วยเพราะทางค่ายก็ช่วย
อืม
support ครับผม
ใช่ครับ
อันนี้เราบอกได้ไหมว่าแบบใครเป็นคนแบบเสนอคอนเซ็ปต์ไอเดียไหนเพราะว่ามันมีแบบหลายอย่างมากเลยในเล่มเลย จะนิดสักหน่อย
อืม
ตั้งแต่เหมือนปีที่เราเคยพูดไว้ว่าเราอยากทำ photobook ที่แบบว่าสลับกันถ่าย ใช่
จริงๆเรื่องนี้มีสลับกันถ่ายด้วยครับ
ใช่มีสลับกันถ่ายด้วย
กันถ่ายด้วย
ใช่แล้วตอนที่แบบสลับกันถ่ายก็เราก็ถ่ายเองจริงๆครับเฮียก็ถ่ายเฮียปกติเฮียถ่ายเก่งอยู่แล้วครับเฮียถ่ายสวยแต่ตอนที่ผมถ่ายอ่ะ
เออ ไม่เก่ง
มันแบบปกติผมถ่ายรูปไม่ค่อยสวย แล้วก็ว่า
ก็เลยจับนี่ มุมนี้โอเคน้องเฮียก็
แล้วเฮี ยล็อกไว้เลย <laughs> ผมก็มีหน้าที่แค่กดกดเฮียก็
มีล็อกด้วยแล้วก็หนูก็ถ่ายเองด้วยครับผมใช่
โพสส่งเฮียไป
และที่
ก็เป็น
สำคัญนี่คือครบรอบคน2
น่ารัก
ปี ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ยังไงบ้าง
โอ้ยก็2 ปีไม่ได้น้อยเลยนะครับผมรู้จักกับเฮียมาก็3 ปีนิดๆเองโซนอยู่มาแบบเรียกได้ว่าอยู่มาตั้งแต่อยู่มาเกิน ครึ่ง ครึ่งทาง
หนูรู้ไหมว่ารู้จักเฮียมาตั้งแต่เฮียสมัยเลข2เป็น3แล้วเนี่ย
ของเรา อ๋อมันคาบเกี่ยวพอดี
เฮ้ยแก่เวอร์
ไม่แก่ แล้วก็อยู่กับโซนๆมา2 ปี2 ปีแล้วดีใจที่ทุกคนแบบยัง support ถึงทุกวันนี้ครับ
ใช่ รู้สึกว่าแล้วเวลามันก็แบบนานแล้วเนาะคือแบบว่าแฟนๆก็ยังแบบ support เราทั้งสองคนเพราะว่า มันเป็นธรรมชาติมากที่ มนุษย์คนเราแบบว่ามันจะเข้ามาแล้วก็หายไปนะฮะแต่ตอนนี้เราก็รู้สึกว่าทุกคนแบบว่า support เราแล้วก็สนับสนุนว่าจะเป็นผลงานเดี่ยวหนูหรือเฮียหรือว่าผลงานคู่กันนะครับผมซึ่งตรงนี้เรารู้สึกแบบดีใจมากๆ
มันมีวิธีอะไรที่ทำให้เขาแบบอยู่กับเราแบบว่าได้แบบนานๆแล้วก็ยังแบบ
อืม
เออวิธีอะไร
มันไม่ลดลงเลยอ่ะเออมันมีไหมสำหรับเรา
ไหนหนูลองพูดดิวิธีอะไรมัดใจสนๆ
เหมือนกับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมทุกวันนี้เขายังอยู่กับเรา
หรือว่าหนูใช้หน้าตาเป็นอาวุธ
อ่า
ก็
อันนั้นเอออันนั้นจบคุณได้หรือ
ฮะ
เออ
เปล่า
ทำไมหน้าตาหนูมันทำไมครับ
เป็นอาวุธไง
ทำไมมันดีเหรอ
ก็
<coughs> เออช็อตแรงมากเลย
ถ้าหน้าตาหนูไม่ดีใครจะมาชอบหนู
อ๋อ
เออก็เหมือนกันกับการใครถ้าหน้าตาเฮียไม่ดีใครจะมาชอบเฮีย
อ๋อแล้วหนูหน้าตาดีไหมครับ
เออ แล้วพอมาอยู่ด้วยกันทั้งสองคนมันก็ยิ่งทวีคูณความดี
อ้าว แล้วหนูหน้าตาดีไหมครับ
ดีครับดีดี
อ่า
เอ๊ะ
ต้องการอันนี้แหละครับ
ใช่ยิ่งรู้จักยิ่งแบบว่าแกล้งเดี๋ยวนี้
วันนี้จะมีความพิเศษอะไรให้แฟนๆบ้างคะ
จริงๆมันก็เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเรารู้สึกว่ามันเป็นงานแบบ ฟรีสไตล์เนาะฟรีสไตล์ก็อยากให้ทุกคนแบบว่า มาเจอพวกเราทั้งสองคนแล้วก็พูดเรื่อยเปื่อยในตามสไตล์ของเราทั้งสองคนครับผม
ใช่ครับเหมือนเป็นงานที่แบบว่า รวมจริงๆงานนี้คนค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับใช่ก็เหมือนเป็นงานที่มานั่งเมาส์กับแฟนๆน่ะนานๆทีจะได้แบบมี
ใช่
moment ได้คุยกับแฟนๆเยอะเยอะขนาดนี้ครับ
ใช่สายไปแล้วก็คุยไป
ใช่แล้ววันนี้ก็แฟนๆน่าจะมีของเล่นอะไรมาให้เล่นเยอะเลยครับ
ใช่ prop คือเยอะมากเลยนะข้างนอกอะตอนนี้ก็เตรียมมา
เหรอฮะ
รอดูเลยครับ
ต้องเลือกแล้วล่ะ ต้องโชว์หน่อยแล้ว
เลือกอัน
นี
ล่ะแล้วก็อยากจะรู้
ใช่
่
ว่าเราชอบอันไหนกันบ้าง
ภาพไหน ภาพไหนที่แบบว่าผัดกันถ่ายอย่างนี้
อืม
กลางหน้า ว่ากลางหน้า
ว้าว
วายวายวาย
อันนี้หน้าหลัง
เอาหน้าไหลดีแล้วครับ
อันนี้หน้า แต่ผมชอบคอนเซปต์นี้มากสวยมาก
สวยทั้ง อันนี้สวยมากเลยครับเหมือนอยู่บนสวรรค์เลยอ่ะ
อารมณ์มันหนูตกสวรรค์มาไงเหรอ
มันสวยอ่ะ
ทำไมลืมตาแล้วมาเจอเทวดาเหรอคะ
ไม่รู้ โอ้ย เก๋อะครับคิดได้ไงอะ ชอบอ่ะ
เก๋
ชอบอะไรคะ
ชอบ photobook ครับ
มีรูปไหนที่แบบว่าผลัดกันถ่ายอันไหนที่อยากจะโชว์นิดนึงไหมคะเผื่อใครแบบ ไม่ได้ครอบครอง
อยู่ตรงนี้ไง อันนี้ที่เฮียถ่าย
อ๋อใช่ใช่
อันนี้ที่เฮียถ่ายผมครับ
อันนี้ที่ถ่าย เออแล้วก็จับแล้วก็
นี่ เฮียก็จะถือกล้องแล้วก็จะแบบว่าจับ
พี่ซีใช้อะไรถ่ายคะ
กล้องใหญ่กล้องใหญ่
เอานึกว่าถ่ายมือจ้า
น่ารักมากเลย
อันนี้ใช้ฟิลเตอร์ไหนถ่ายน้องคะ
เออฟิลเตอร์ไหนคะ
ฟิลเตอร์ไหน
ไม่ต้องใช้ฟิลเตอร์ก็น่ารักครับผม ไม่ใช่ฟิลเตอร์แต่ใช้ Photoshop
เอารูปไหนที่น้องถ่าย
เนี่ยชอบเล่มนี้
นี่หนูถ่ายให้เฮียจริงๆชุดเนี้ยก็มีที่หนูถ่ายให้เฮียอยู่นะ
จริงก็แอบดู
ชอบอันที่มันมีผ้าห่ม
ชอบอันที่มีอ๋อผ้าห่ม
คอนเซปต์หมอนอิงครับคอนเซปต์หมอนอิงแล้วก็มี
นี่ไงผ้าห่มผ้าใช่ใส่ผ้าห่มนี่
นี่อยู่ หนูเพิ่งเห็นแน่เลยหน้าเนี้ย หน้านี้ไม่ต้องเปิดให้ใครดู
ไม่เปิดให้ดูหรอกครับ
เก็บไว้
นี่
เราอ้วนมากเลย
หนูให้ดูรูปนี้นะ
เออใช่
อันนี้ผมถ่ายครับ
นี่ โอ้ย
ไม่ต้องโชว์ก็ได้หนู
อ้าว
อันนี้คอนเซ็ปต์อะไรคะอันเนี้ย
อันนี้สวยอ่ะ อันนี้แบบว่า
อุ้ยเปิดค้างนานไปแล้ว
อ้าวเปิดนานไปเหรอครับ
เขิน
อันนี้เหมือนตอนที่อยู่บ้านแล้วตอนแบบเพิ่งตื่นหรือว่ากำลังจะนอนก็ได้ครับ
นี่คือแสดงว่าตื่นมาแล้วหล่อเลย
รอเลยครับคนอะไรก็ไม่รู้
ไวไปงั้นแหละหนูอ่ะ
ก็พูดไปงั้นแหละครับ
แต่ก็จริงนะแต่ก็จริง
ว่าแล้วไหนที่แบบ
ไม่แก้ด้วย
ล็อกกล้องให้น้องกดอย่าง
นี่อยู่เล่มนี้ ผมเห็นเล่มนี้อยู่ที่ชอบแต่จำไม่ได้แล้วว่าหน้าไหนเพราะมันไหลหน้ามาก
หนูช่วยหา ส่วนใหญ่ที่เราสลับกันหาก็จะมี
โอ้โหไม่คิดว่ารูปนี้อ่ะ ส่วนใหญ่จะอยู่เล่มนี้ครับ
ก็คืออมยิ้มตลอด
เห็นแล้วแบบ <laughs> ยิ้มอะไรก็ไม่รู้นะ
ไม่หน้าไหน
น่ารักมากเลยอ่ะ
เปิดหน้าค้างไว้แล้ว
ผมเปลี่ยนแล้วครับผม
ไม่เปลี่ยนแล้วเหรอ
เฮ้ยนี่น่ารัก้
เปลี่ยนแล ว
บางทีเราเลือกรูปไหนเราลืมแล้วเหมือนกันเนี่ยคนเยอะมาก
ถ้าที่ล็อกมุมน่าจะเป็นชุดแรกไหมหรือว่าอันนี้หรออันนี้เฮียถ่าย
นี่ ด้วย นี่น่ารักครับ
เฮ้ยน่ารั
คอนเซ็ปต์แบบว่าอยู่บ้าน
ก
อันนี้น่ารักมากเลยครับ
อันนี้เป็นสายตาแบบไหนคะดูสายตา
สายตาแบบ
หนูทำหน้าอ้อนสิ
ไหนขอท่านี้สัก ท่าหนึ่งได้ไหมคะ
สมมุติว่าเป็น อันนี้แหละครับ
สมมติเอาเฮียเรานู่นสมมติวางหนังสือแล้วก็หนู
สมมุติมีหนังสือ เฮีย อ๋อ
ถ้าอย่างนี้นี่ขอสามคำสำหรับ photobook เล่มนี้หน่อย
สามคำสำหรับ photobook เล่มนี้
อุ้ยผมมีครับ ยิ้มแก้มปริเลย
ของผมเอา
พรีเวดดิ้ง
หืม
เฮียหนูเหมือนแล้วกัน
ฮะเหมือน
เอาเหมือนอะไรต่อไปก็ทุกคนก็ไปเติมคำในช่องว่างเอง
อืม
อ่ะฝากงานของเราหน่อยค่ะตอนนี้อะไรยังไงถึงไหนกันแล้วบ้าง
อืมหนูครับ
ครับก็อ๋อตอนนี้ผลงานใช่ไหมครับก่อนอื่นเลยก็ฝาก photobook ของเราสองคนด้วยนะครับเป็น photobook เล่มที่2ของเฮียกับหนูครับก็ลงทุนกันเองเลยแล้วก็ได้ค่ายดูมันดีมาช่วยทำด้วยครับก็แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเราสองคนที่คิดคอนเซปต์ต่างๆใช่ครับก็ฝากทุกคนอุดหนุนด้วยนะครับถ้าเกิดว่า
ครับ
แบบกระแสตอบรับดีมากอาจจะมีเล่ม3ก็ได้เล่ม3จะเป็นคอนเซปต์แบบไหน
เล่มสามไม่มีหน้าเฮียกับหนูละถ่ายวิวกันเอง
แล้วจะมีคนซื้อหรอครับ
ได้ไหม จะมีคนซื้อไหมอ่ะ มีดิเพราะว่าเราถ่ายหนูตั้งใจถ่ายแล้วเฮียก็ถ่ายไง
แต่มันไม่มีหน้าเรานะ
หน้าปกอ่ะหน้าปกมีหน้าเดียว
ไม่หนูไม่ซื้อ ไม่หนูว่ามี
อ๋อโอเคโอเคโอเค
หน้าเราหน้าเดียวไม่ซื้อ
โอเคโอเคโอเค
เขาก็ฝากด้วยนะครับนี่เลยส่วนผลงานอื่นๆก็ ถ้าเป็น ซีรีส์ใช่ไหมครับอุ้ยข้ามฟ้าเคียงล้านแล้ว ใช่ครับเหมือนจะ1 ล้านวิวประมาณแบบช่วง
บวก
10ประมาณตอน10วันครับตอนที่หลังจากปล่อยไปแล้วก็ดีใจที่แบบแฟนๆยังรออยู่ครับเพราะว่า จริงๆโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่ใหญ่มากๆมากๆเลยจริงๆนิ่งเฮียก็หาว่าซื้อว่าลงทุนแล้วครับเรื่องนี้ลงทุนเยอะกว่าเยอะเลยครับใช่แต่ว่าเรื่องนี้ก็อีกไม่นานเดี๋ยวก็จะเปิดกล้องอย่างเป็นทางการแล้วครับอีกไม่นานจริงๆตอนนี้ก็ plan ไว้บ้างแล้วครับแต่ว่าช่วงนี้แล้วก็หลังจากนี้เราก็จริงๆมีอีกหลายโปรเจกต์เลยแล้วก็บวกกับยังมีซีรีส์เรื่อง
ใช่นั่นเอง
Zomvivor ด้วยที่กำลังถ่ายอยู่ครับก็ยังไม่ปิดกล้องเลยได้อีกสักพักเลยครับเพราะว่าคิวด้วยเรื่องคิวด้วยแล้วก็ความละเอียด แล้วก็แบบ production ก็ค่อนข้างยิ่งใหญ่ก็เลยต้องใช้เวลานานเหมือนกันครับอยากให้แฟนๆรอข้ามฟ้าอยู่ครับยังไม่อยากให้แบบ
ใช่
ทิ้งพวกเราไปไหน
คิดว่าน่าจะแบบ ปลายปีนี้เนาะหนูเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็มีเวิร์กช็อปบ้างครับบางทีเราแบบไม่ได้ลงทุกอย่างก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจพวกเราทั้งสองคนเพราะว่า process แต่ละงานแบบยิ่งใหญ่มากแล้วก็ได้นักเขียนของข้ามฟ้าเป็นแบบคนที่เคยเขียน Netflix ป่ะหนูใช่ไหม คนที่เขียน Netflix มาด้วยก็เดี๋ยวดูกันว่าบทจะ change หรือว่ามีอะไรที่เปลี่ยนจากตัวนิยายขนาดไหนให้มีความตื่นเต้นหรือว่าอรรถรสในการดูมากขึ้นครับ
แต่เห็นแบบแฟนๆก็ชอบกันเยอะเลยนะครับผมก็ชอบ
ชอบไหม พี่ๆชอบไหมฮะ เออชอบ
ชอ
<laughs> ชอบคนเดียว
บ
ใช่
ชอบ
สงกรานต์ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะไปสาดน้ำอะไรยังไง
สงกรานต์ที่ผ่านมา ก็มีไปทำงานครับเราไปทำงานกัน2 วันแล้วก็มีไปเล่นน้ำด้วยกันวันหนึงแล้วก็ผมกลับบ้านครับ
อ้าวแค่นี้เหรอครับ
อ้าว
<laughs> โอเค
ฮะ
ส่วนผมก็ปีนี้เหมือนได้ออกมา เหมือนเสียงแมวเลย
เสียงแมวจริงเหรอ
จริงๆเหมือนปีนี้ผมได้ออกมา เรียกว่าเปิดโลก ครับเพราะว่าปกติผมไม่ได้ไปสายเที่ยวเท่าไหร่ปกติสงกรานต์ก็จะไปกับครอบครัวทุกปีเลยไม่ก็อยู่บ้านครับแต่ว่าปีนี้ออกมางานแบบ
อืม
festival ออกมาเล่นน้ำครับใช่เฮียก็มาด้วย
แล้วก็เห็นไปเล่นน้ำกันด้วย
ใช่มีหลาย
เมลอนเหรอ
แก๊งดูมันดีด้วยฮะ
อ๋อใช่ครับมางานที่สามย่านแล้วก็เต้นเมลอนล่อนโชว์เลยครับ
แต่เต้นมา เมลอนโชว์ตอนสัมภาษณ์เท่านั้นเลยนะไม่รู้วันนี้เราจะได้เห็นหรือเปล่า
คนไหนฮะคน
มีหลายคนมากเลย
หลายคนเหรอนี่น่าจะมีหนูคนหนึ่งว่าอ่ะไปหนูไป
เวลาสัมภาษณ์อ่ะ
ฮะ หลายคนก็ต้องมีเมียด้วยสิ
จะได้สติ๊กนะเพราะว่าไม่ทันได้เห็นเลยอ่ะ
เอาเลยล่ะครับ
ได้นะได้นะได้นะได้เลยได้เลยอยู่สงกรานต์อยู่
ทุกคนร้องให้ฟังไหมฮะ กลัวทุกคนบอกว่าเมื่อเห็นเราจะไม่ชอบเราอะสิ มันมีหลายสิ่ง
ต้องมีคนร้องนำไหมครับ โอ้ย
เอาเลยเอาเลย
โห ร้องแบบ
เอาเลย
<laughs> ร้องขึ้นมาเลย
ยัง ไม่ถึงหนึ่งวิเขาร้องเลย
หนึ่งสอง
โอ้ย
ร่อนไงหนู
เมรอนเมรอนเมรอนเลย เมรอนเมรอนเมรอนเลย ปิดหน้าด้วย
ปิดหน้าด้วย
เขินเขิน
ไม่ได้ปิดเราไม่ได้ปิดหน้าเราขายของอยู่หนู
โอเค
ขอบคุณครับ
นะครับ
จบแบบนี้
อ้าว
จบแบบนี้เลยฮะ
ยังไม่หมดเลย
ทำไมดาราจะเรียกอะไรอยู่หรอ
จบจบจบ
ไม่ได้